นี่คือวิธีการเล่นปืนมือถืออันนี้แบบละเอียดละเอียดนะครับมองมันผ่านเหมือนมือถือนะครับแต่พอเปิดมาปุ๊บเป็นปืนยิงได้จริงครับตรงนี้ครับตอนแรกที่ได้มาผมก็งงครับมันได้เป็นตัวนี้มาแล้วก็เป็นตัวเหมือนกระสุนอย่างนี้กับหัวส้มๆแบบนี้นะครับผมงมผมงงอยู่นานครับต้องทำยังไงครับก็มารู้ว่าเนี่ยแค่เอาหัวส้มเนี่ยใส่ลงไปตรงนี้นะครับไม่ต้องไปแกะไม่ต้องอะไรมันเลยนะครับเอาหัวส้มนี้ใส่ลงไปแล้วกดให้มันดังแก๊บ เท่านี้เองเห็นไหมก็จะเหมือนกระสุนแล้วนะครับใส่ได้สองลูกครับอันนี้เฮ้ย แก๊บแก๊บอ่านี่ครับแล้วเวลาใส่กระสุนครับก็ดันนี้ดึงข้างหลังนี้มาอย่างเงี้ยจึ๊กมันจะเปิดอัตโนมัตินะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้ดึงจึ๊กอ่านะครับแล้วก็สองกระสุนเนี่ยใส่ลงไปชึบ ชึบครับใส่กดให้มันแน่นนะครับอ่ามันจะได้แบบเข้าไปเวลาปิดจะได้ปิดลงแก๊บนี้เลยนะครับอ่ะจากนั้นเราก็ยิงได้เลยครับพอยิงออกไป ปุ้ง ปุ้งเห็นไหมครับมันก็จะกระเด็นกระดอนไปทั่วหน่อยนะครับทีนี้ครับมันไม่ได้เหมือนปืนจริงที่พอยิงปุ๊บปลอกกระสุนเด้งออกครับต้องเปิดเองครับดึงอันนี้กลับมาครับมันจะเด้งออกอย่างเท่อย่างนี้เลยครับ ว้าวเฟี้ยวนะครับนี่ตัวนี้มันก็จะออกมาใหม่ครับเราก็เอากระสุนใหม่ใส่เข้าไปได้ครับหัวส้มๆเนี่ยก็ใส่เข้าไปได้เลยครับแกร็บเห็นไหมครับ แกร็บแล้วเราก็เอาไปใส่ยิงต่ออีกได้เลยนะครับทีนี้ครับเวลาเก็บปืนเนี่ยมันอาจจะยากหน่อยนึงนะครับยังหาจังหวะไม่เจอด้วยแหละพอปิดตรงนี้เสร็จปุ๊บเราจะพับตรงนี้เก็บครับ มันจะพับไม่ได้เห็นไหมครับเพราะว่าเราต้องแบบเหมือนเหนียวไกลมานิดนึงครับเพื่อให้มันปลดล็อกแล้วก็พอที่จะดันเข้าได้อย่างนี้นะครับต้องหาจังหวะดูนะอ่านี่ครับวิธีการเล่นปืนมือถือครับเฟี้ยวมาก ของเล่นใหม่กำลังมาแรงนะครับมีก่อนเล่นก่อนเลยแต่อย่ายิงใส่หน้าใส่ตากันนะครับอาจจะมีอันตรายได้นะเล่นแบบขำๆยิงกระป๋องยังไงอย่างนี้พอนี่เอาไปเล่นกันได้นะครับ